โดยเวลาผ่านไปกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีหลังการเสียชีวิต ก็ยังคงมีผู้คนได้เห็นร่างของเธอในรูปร่างที่เหมือนกับหมอกเดินไปตามทางเดินของสุสาน พร้อมกับสวมผ้าโพกหัวสีแดงและสีขาว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ Throwback to the Time วันนี้นะคะ โบจะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จัก ห้า เมืองสยองอาถรรพ์ระดับโลก หากเพื่อนๆพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ เชอร์โนบิล เป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมทางนิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก โดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลในประเทศยูเครน โดยเกิดระเบิดขึ้นที่เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์หมายเลข สี่ สาเหตุเกิดมาจากพนักงานเดินเครื่องฝ่าฝืนกฎระเบียบด้านความปลอดภัย ไปปิดระบบหล่อเย็น ทำให้ไม่สามารถควบคุมกำลังความร้อนของเครื่องได้ จนเป็นเหตุให้เกิดระเบิดขึ้น โดยเมืองพิเพียตนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นเมืองผีที่ถูกทิ้งร้าง โดยพิเพียตเป็นเมืองที่สร้างขึ้นในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อรองรับพนักงานของโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิล และครอบครัวของพวกเขา มีประชากรประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน คนในวันที่เกิดเหตุการณ์ เมืองนี้เคยเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา มีโรงเรียน โรงพยาบาล สวนสนุก และโรงภาพยนตร์ ทุกอย่างดูเป็นปกติ จนถึงวันที่เตาปฏิกรณ์หมายเลขสี่ของโรงไฟฟ้าระเบิดขึ้น โดยผลกระทบจากการระเบิด การระเบิดของเตาปฏิกรณ์หมายเลขสี่ทำให้มีการปล่อยกัมมันตภาพรังสีในปริมาณมหาศาลมากกว่า สี่ร้อย เท่าของการระเบิดนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมา ผู้คนในพื้นที่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงต่อสุขภาพอย่างร้ายแรง โดยเฉพาะโรคมะเร็ง ที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มคนที่อาศัยใกล้เคียงกับโรงไฟฟ้า รัฐบาลโซเวียตพยายามควบคุมสถานการณ์ แต่ไม่สามารถป้องกันผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนได้อย่างทันท่วงทีเหตุการณ์ณปัจจุบันนะคะก็ผ่านไปแล้วกว่า สามสิบแปด ปี เมืองพิเพียตนะคะยังคงถูกทิ้งร้างและถูกธรรมชาติยึดครอง ต้นไม้เถาวัลย์เติบโตปกคลุมอาคารที่เคยเป็นบ้านเรือนและโรงเรียน ตึกสูงๆที่เคยเต็มไปด้วยผู้คนกลายเป็นอาคารว่างเปล่า เงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยบรรยากาศหลอนๆ สวนสนุกที่เคยเป็นจุดหมายแห่งความสุขของครอบครัว ปัจจุบันกลับกลายเป็นสถานที่ลึกลับ พร้อมกับชิงช้าและชิงช้าสวรรค์ที่ไม่เคยได้ใช้งาน ตอนนี้ก็คือเป็นสถานที่ร้างทั้งหมดเลย ในปัจจุบันเชอร์โนบิลและพิเพียตกลายเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวที่สนใจทางประวัติศาสตร์และเรื่องราวของเมืองผีที่ในอดีตเคยรุ่งเรือง แต่ปัจจุบันกลับกลายเป็นเมืองร้าง การเยี่ยมชมพื้นที่นี้ต้องทำอย่างระมัดระวัง เนื่องจากยังคงมีกัมมันตภาพรังสีที่ยังหลงเหลืออยู่ แม้เชอร์โนบิลจะเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยโศกนาฏกรรม แต่เชอร์โนบิลก็เตือนให้โลกได้ตระหนักถึงความเสี่ยงของพลังงานนิวเคลียร์และความสำคัญของการป้องกันอุบัติเหตุในอนาคตเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้อีก สถานที่ที่สองนะคะ หอคอยแห่งลอนดอน Tower of London เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในเกาะอังกฤษ ทั้งจากประวัติศาสตร์อันยาวนานและเรื่องเล่าผีสุดสยอง หอคอยแห่งนี้ยังเคยเป็นพระราชวัง ป้อมปราการและที่กักขังนักโทษ รวมถึงยังเป็นสถานที่ประหารชีวิตอีกด้วย ทำให้มีเรื่องราวลี้ลับที่เล่าขานกันมานานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยเรื่องเล่าผีสุดเฮี้ยนของหอคอยแห่งลอนดอน คนแรกนะคะ แอนโบลินค่ะ โดยแอนโบลินนะคะ เป็นหนึ่งในราชินีผู้โด่งดังของอังกฤษถูกประหารชีวิตเมื่อปีพศ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก จากการถูกกล่าวหาว่าคบชู้และทรยศ โดยเธอได้ถูกตัดศีรษะและเชื่อกันว่าผีของเธอยังคงวนเวียนอยู่ใน Tower of London โดยมีรายงานว่าเธอปรากฏตัวพร้อมกับศีรษะที่เธอถืออยู่ในมือ เดินไปเดินมาบริเวณที่เธอถูกฝังใน Chapel Royal คนต่อไปนะคะ มาร์กาเร็ตโพค่ะ มาร์กาเร็ตโพเนี่ยถูกตัดสินว่าเป็นกบฏและถูกประหารอย่างโหดร้ายในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยในรายงานเล่าว่าในวันที่ประหารเพชฌฆาตที่ทำหน้าที่นั้นไม่อยู่ จึงต้องนำเพชฌฆาตที่ไม่มีประสบการณ์มาทำหน้าที่แทน โดยในขณะประหารเพชฌฆาตได้เล็งไปที่ศีรษะมาร์กาเร็ตโพ หากแต่ทำพลาดขวานไปโดนที่ไหล่ หลังจากนั้นเพชฌฆาตได้พยายามอีกกว่า เก้า ครั้ง แต่ก็ไม่สามารถที่จะฟันไปที่ศีรษะของมาร์กาเร็ตโพได้ จึงมีบันทึกว่าเพชฌฆาตต้องมีการวิ่งไล่ฟันมาร์กาเร็ตโพ จนท้ายที่สุดมีการใช้ขวานฟันไปที่มาร์กาเร็ตโพมากกว่า สิบเอ็ด ครั้ง มาร์กาเร็ตโพจึงจะเสียชีวิตในที่สุด ในการประหารครั้งนั้นสร้างความเจ็บปวดอย่างมากให้มาร์กาเร็ตโพจนกระทั่งถึงเสียชีวิต ทำให้ผีของเธอยังคงอาฆาตแค้นและยังคงวนเวียนอยู่ใน Tower Green ด้วยประวัติศาสตร์อันน่ากลัวและเต็มไปด้วยเหตุการณ์ที่โหดร้ายของ Tower of London จึงเป็นสถานที่ดึงดูดผู้ที่ชอบเรื่องลี้ลับและเรื่องราวสยองขวัญ ใครที่ชอบความตื่นเต้นลองไปเยือนที่นี่ดูอาจได้พบเจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้ สถานที่ต่อมาสุสานเซนต์หลุยส์เมืองแห่งความตายประเทศสหรัฐอเมริกา โดยสุสานเซนต์หลุยส์ได้รับชื่อเล่นว่าเมืองแห่งความตาย เพราะจากอายุของมันที่ยาวนาน สุสานที่ผุพังแตกร้าว ก้อนหินปูพื้นที่หลุดหายไปตามวันและเวลา หนึ่งในวิญญาณที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของสุสานเซนต์หลุยส์คือราชินีวูดูแห่งนิวออร์ลีน โดยเวลาผ่านไปกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีหลังการเสียชีวิตก็ยังคงมีผู้คนได้เห็นร่างของเธอในรูปร่างที่เหมือนกับหมอกเดินไปตามทางเดินของสุสาน พร้อมกับสวมผ้าโพกหัวสีแดงและสีขาวที่เป็นเหมือนกับเครื่องหมายการค้าประจำตัว หลายคนพยายามติดตามไป แต่เมื่อเดินตามไปเรื่อยๆ ร่างนั้นกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย บางคนเล่าว่าได้ยินเสียงเธอพึมพำคำสาปวูดูแบบดั้งเดิม ขณะที่กำลังเดินตามไปยังสุสาน บางครั้งเสียงคำสาปก็ดังมากจนถึงขนาดได้ยินออกมานอกหลุมศพ มีคนอีกจำนวนมากที่เห็นเธอโผล่ออกมาจากหลุมศพของเธอเอง สถานที่ต่อไปเกาะฮาชิมะ หรือที่เรียกว่าเกาะเรือรบ Battleship Island เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในญี่ปุ่น เกี่ยวกับเรื่องเล่าลี้ลับและความเฮี้ยน โดยเกาะนี้ตั้งอยู่ในจังหวัดนางาซากิ และครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางการทำเหมืองถ่านหินที่สำคัญในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ก่อนที่จะถูกทิ้งร้างในปีพศ หนึ่ง พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เมื่อถ่านหินหมดไป ตำนานเกาะร้างและอาถรรพ์นะคะ โดยในช่วงที่มีการทำเหมืองรุ่งเรือง เกาะนี้มีประชากรหนาแน่นเกินกว่าขนาดที่แท้จริงของเกาะ โดยผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่อึดอัด และอันตรายจากการทำเหมืองใต้ทะเลที่ลึกมาก ทำให้มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุและโรคภัยจำนวนมาก ชาวบ้านและคนงานจำนวนหนึ่ง เชื่อว่าวิญญาณของคนที่เสียชีวิตจากการทำเหมืองยังคงวนเวียนอยู่บนเกาะ นอกจากนี้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เกาะฮาชิมะยังถูกใช้เป็นสถานที่บังคับแรงงานนักโทษ นอกจากนี้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เกาะฮาชิมะยังถูกใช้เป็นสถานที่บังคับแรงงานนักโทษสงครามจากเกาหลีและจีน ซึ่งหลายคนเสียชีวิตจากความทรมานและสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก เรื่องราวอาถรรพ์ของวิญญาณนักโทษเหล่านี้ยังคงเล่าขานสืบต่อมาว่า วิญญาณของพวกเขายังคงหลอกหลอนอยู่บนเกาะ จนทำให้เกาะแห่งนี้ได้รับฉายาว่าเกาะผีสิง และกลายเป็นสถานที่ที่หลายคนไม่กล้าเข้าใกล้ สถานที่สุดท้าย เมืองออร่าดูชูแกนของประเทศฝรั่งเศส อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศฝรั่งเศส ที่กลายเป็นเมืองร้างหลังจากเกิดเหตุการณ์สังหารหมู่ที่โหดร้ายในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเหตุการณ์เกิดเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน พศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ โดยกองทัพนาซีเยอรมันได้บุกเข้ามาในเมืองนี้ และได้มีการทำการสังหารชาวบ้านอย่างโหดเหี้ยมกว่า หกร้อยสี่สิบสอง คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและเด็ก หลังสงครามสิ้นสุดลง รัฐบาลฝรั่งเศสตัดสินใจที่จะรักษาซากปรักหักพังของเมืองนี้ไว้ ให้อยู่ในสภาพคงเดิม เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานและเตือนใจให้คนรุ่นหลังนึกถึงความโหดร้ายของสงคราม เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่โบเล่า ห้า เมืองสยองอาถรรพ์ระดับโลกในวันนี้ เพื่อนๆสามารถรับชมรายการ Throwback to the Time ใน อี พี ถัดไปได้ทาง ที วี ห้า เอช ดี Online และ ที วี ห้า Plus ค่ะ สวัสดีค่ะ